อันนี้เราจะมาทานขนมจีน น้ำปลาร้ากับกะปิ ต้มน้ำปลาร้ากับกะปิผสมกันนะคะ ใส่พริกนิดหน่อย เห็นในช่องช่องหนึ่งใน YouTube เขาทำขนมจีนอะไรอะเรโน ขนมจีนขนมจีนเรโน ราดน้ำปลาร้า แล้วก็จะมีผักผักดิบ แล้วก็มีผักเอ่อกะหล่ำต้มนะคะ เราจะมาลองชิมว่ารสชาติจะเป็นยังไง นะคะพี่น้อง กินข้าวปุ้น น้ำยา ไม่ใช่น้ำยาสิ อ่า ต้มน้ำปลาแดกใส่กับกะปิ ใส่พริกป่นหน่อยนึง ตามก็จะเป็นอย่างนี้ เน้นผัก ผักหลายๆมาได้จ้า กินข้าวปุ้นนำกัน กินกับปุ้นมันต้องเน้นผักหลายๆ มันจะแซ่บสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา อะไรอะเขาเรียกอะไรขนมจีน มาทานขนมจีนด้วยกันนะคะ ขนมจีน เห็น YouTube ช่อง เห็น YouTube ช่องช่องหนึ่งทำขนมจีน อ่า น้ำอะไรอะ น้ำปลาร้า ขนมจีนเรโน เออ เรโน มันก็จะมีน้ำปลาร้า มีผัก มีขนมจีนนะนะให้ดู มีกะหล่ำต้ม มีผักสด อันนี้น้ำปลาร้า มาต้มน้ำปลาร้าใส่กับกะปิ ใส่พริกนิดหน่อย เราจะมาทานกันนะคะว่ารสชาติจะเป็นยังไง เพราะความอยากกินนะเนาะ อยู่ต่างเมืองก็อย่างนี้แหละ ต่างประเทศอยากกินอะไรก็ต้องทำกินเองนะคะ เราจะมาดูว่า ขนมจีนราดน้ำปลาร้าจะเป็นยังไงมั่ง อร่อยไหม ง่ายๆ ต้มน้ำใส่ปลาร้าแล้วก็ใส่กะปิ ใส่พริกนิดหน่อย ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็จะมีผักสดด้วยใส่ผัก ชอบกินผักเยอะๆ เน้นผักนะคะ อันนี้น้ำยา มีชะอม มีสะระแหน่ มีบ้านเราเรียกผักแพรวเนาะนี่เนาะ อันนี้ร้านไทย มีชะอม ผักแพรว สะระแหน่ อันนี้ผักชีใบเลื่อย ผักชีหอม ผักชีฝรั่ง มีชะอมด้วย ผักชีลาว นี่มีผักชีลาวด้วย ลุยกันดีกว่า ไม่มีขาตั้งกล้องก็ประมาณนี้เนาะ อร่อยอร่อยเนาะ เน้นผักเยอะๆชอบเพราะเป็นคนชอบกินผัก แล้วโรยพริกป่นด้วยหน่อยนึง ขนมจีนน้ำปลาร้าต้มน้ำปลาร้าแล้วก็กะปินิดนึง ใส่พริกป่นหน่อยนึง เห็นทางอะไรอะ มุกดาหาร นครพนมเหรอ เรณูนครเนาะ ขนมจีนน้ำปลาร้าอะไรประมาณเนี้ย อยู่เมืองนอกอยู่ต่างประเทศเราก็อยากกินแบบอะไรที่แบบอืมแซ่บๆหน่อย อยู่เมืองนอกก็ต้องทำกินเองอยากกินอะไรแซ่บๆไม่มีขายนะคะเราต้องทำกินเอง รสชาติเป็นไง อืมใช้ได้อร่อย มาค่ะขนมจีนซาวน้ำปลาร้ากะปิ อืม อร่อยอร่อยแซ่บอยู่แซ่บอยู่ ใช้ได้ เน้นผักเยอะ เพราะชอบกินผักนะคะ มันเค็มกะปิเอาชูรสมาโรยหน่อยนะ โรยชูรสหน่อยหนึ่ง ชะอมด้วย บ้านเฮาเอิ้นผักคะ ชะอมภาษาอีสานเรียก ผักคะผักคะบ้านเราเอิ้นผักคะ อยู่ต่างประเทศ อยากกินอะไรก็ต้องหัดทำกินเอง ไม่มีขาย อยากกินอะไรต้อง พี่กูช่วยได้ Google ค่ะ นี่ก็ผักแพรวบ้านเฮา ผักไผ่ผักแพรวแล้วแต่บางบ้านแล้วแต่บาง พื้นที่เรียก ผักแพรว กินข้าวปุ้นมันต้องผักหลายๆค่ะถึงจะแซ่บ ร้านใดที่ที่ผักอะเออขายบ่ได้เด้อค่ะเด้อ ชะอมชะอมผักคะผักคะ ผักชีลาว เดี๋ยวขอตัว กินขนมจีนต่อนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ